ครับ
สวัสดีครับครับ วันนี้ครับแกะกล่อง
เราจะมาแจกกล่องสุ่มครับ
นายอย่าเพิ่งแกะ
ผมจะบอกว่ามีตัว secret อยู่ในนี้
แต่ไม่บอกว่าบอกกล่องไหนนะครับ
ซึ่ง เพราะลืมแล้ว
ลืมแล้ว
เราจะมาเปิดกันที่หลังตอนห้าโมงเย็น
ฮะ
อันนี้สี่ทุ่มเย็น
สี่ทุ่มเย็นอื้อสี่ทุ่มเย็น
สีส้มเย็นคืออะไรอ่ะ
กล่องจุ่มของเด็กน้อยพอ เพราะว่าจุ่มแบบแพงๆแล้ว แม่จะไม่ไหวนะจ๊ะ
ไม่
แม่ก็จะปวดหัว
ปวดหัวปวดใจ
นี่มีอีก
ใช่
ไม่อันนี้เขาขายเขาเขาติดกันแล้ว
อันนี้ คนนี้ขายแล้วคนนี้ซื้อ
อันนี้คนอื่นขายแล้วคนนี้ซื้อ
ใช่ครับอ้าวแกะ
แกะนายอย่าเพิ่งแกะแกะตอน แกะพรุ่งนี้
เอาจริงเหรออ๋อเนี้ยมาเรียงโชว์เฉยๆเป็น teaser
ไม่ครับ
พี่เซิน
แกะวันนี้เลยแล้วค่อยสำสำรวจสำรวจตัวที่เรายังไม่ได้อะครับ
โอเค โอเค
แต่ไม่มาแกะด้วยกันได้ไหมอ่ะ
นายกล่อง
ก็แกะสิรีบแกะ
นายกล่องไหนที่นายแกะ
สีแดงก็น่ารักอยู่นะ สีแดง
ไปชอบสีแดง ถ้าจะตัวนี้นะ
นี่ ครับผม แต่มันก็น่ารักอยู่นะอ่ะแกะต่อไป
Step, what you step? Ay, what you step? What you step? Oh baby, what you step? What you step? What you step?
พูดเล่นเล่นชอบตัวสีเขียนมากกว่า
ไหนขอดูซิโอ้ยสวย อันนี้สวย มา
ง่ายอะ
มัน
ใบกล่องหนึ่งเขาแกะสองที่ใบชอบอะผมรู้สึกว่าเขาได้ตัวสีเขียนตัวนี้กว่า
มันมีตัว secret กี่ตัว
ไหนตัวไหน
ตัวนี้
ไหน ขอดูหน่อย
สีส้มสีส้ม
สวยไหม
เหมือนไม่เหมือน
อ่ะเอาพวงกุญแจใส่ไว้ในกล่องคืน
ไม่เขาอันนี้โคตรน่ารักโคตรน่ารัก
มันไม่เหมือนเลยอะ
เออ อันนี้สวย
ต้องใส่ไว้นอกๆเหรอ
เนี่ยแพนด้าสวย
แม่อันนี้เป็นลูกสีตลกตามันดำ
อันนี้ก็น่ารักนะพวงมันเป็นพวงกุญแจก็สวยอยู่นะ
นี่สีชมพู
นี่เป็นสีแพนด้า
ถ้าเอาไปให้กล่องถ้าเอาไปให้กระเป๋าน้องหู
สีชมพู
หนักหนักแน่นอน
เหรอครับ
กระเป๋าเบอร์ตัวนี้
ชอบชอบชอบ
ตัวไหน
เอ่อ
อุ้ยนายฉันได้แล้ว
อะไร
ส้ม
ทำไมมาตัว secret
เราจะตาย ตัวสีส้ม เหมือนพิซซ่า เราจะกิน
กินไม่ได้นะลูกทำเล่น ๆใช่ไหม
กินกินปลอมๆได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาพวงกุญแจใส่กล่องคืน
แม่เขากินปลอมๆได้ใช่ใช่ไหม
ทำทำหลอกได้ทำหลอกได้
กินเคส
โอ้โห
secret
secret หรือ
โอ
secret ของเขาครับ
้ secret สองตัว
อุ้ย
เอ้ย
แม่เขาอันนี้หนัก หนักหนักจริงหนัก
ดูสิ
secret สองตัว
กรีดเวอร์เกิน
สามสามจ้ะสามแต่ไม่
หน้านี้หนัก อันนี้หนัก
ไม่อันนี้
อันนี้กับอันนี้ อันนี้คนหนัก
เอ้ยสีแดง สีแดง สวย เข้ากับเพื่อนเลยอ่ะ
เป็นสีแดงเหมือนกัน Secret
สามตัว
Secret อย่ากรีด
ล่วงล่วงอ่ะ
สงสาร สงสาร
มีสามตัวก็ถือว่าดีอยู่นะ
อันนั้นมันวุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> วุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ย ขอให้ได้ตัว secret หน่อยสองกล่องสุดท้าย
มันก็น่ารักทุกตัวเหมือนกันนะเนี่ย
ขอให้ได้ตัว secret เถอะ
ถึงแม้จะเป็นจุ่มสำเพ็งก็เถอะ แต่มันน่ารักนะแพ็กเกจเขาก็สวยนะเนี่ยกล่องเกิง เป็นพวงกุญแจ เนี่ย
ไม่จะเก็บไปไว้ไว้สอง
คุณไฟเขาบอกว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นตัว secret
ได้สามตัวแล้วขอได้สี่ตัวได้ไหมอ่ะ อันนี้สีส้มเยอะสุดแล้ว
ใช่ แต่มันก็น่ารักนะอ่ามาดูกันตัวสุดท้ายครับ
Secret
เหรอ
secret secret
ซูเกะ
ซูเคซูเค
secret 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 เอา secret
เมื่อกี้น้องไฟพูดว่าซูเกะอะ
ฮะ secret
โอ้โหกลิป
secret สี่สี่ตัวเอ๊ะ
ซูเกะ
secret สี่ตัว
ซูคิด
อ้าว
คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ
อะไรนะครับ
คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ไม่บายนะครับอันนี้คือกล่องจุ่มอะไรครับ
บ๊ายบายนะคะ Baby TV สาม
โอ้เบบี้ทีวีสามของสำเพ็งครับผมบ๊ายบายครับผ
พ่อครับแม่ได้ตัว secret สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่
ม